พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องกรณีที่ศาลจะลงโทษกักขังแทนโทษจำคุกครับ ในเรื่องนี้นะครับ เป็นกรณีที่มีผู้กระทำความผิดและความผิดนั้นมีโทษจำคุก และในคดีนั้นศาลจะลงโทษจำคุกไม่เกิน3 เดือน ซึ่งถ้าไม่ปรากฏว่าผู้นั้นได้รับโทษจำคุกมาก่อน หรือได้รับโทษจำคุกมาก่อน แต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ ในกรณีเช่นนี้นะครับศาลจะพิพากษาให้ลงโทษกักขังไม่เกิน3 เดือน แทนโทษจำคุกก็ได้ครับ ซึ่งเป็นดุลพินิจของผู้พิพากษาครับ ในเรื่องนี้นะครับ มีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 23 มาตรา 23 บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดกระทำความผิดซึ่งมีโทษจำคุกและในคดีนั้นศาลจะลงโทษจำคุกไม่เกิน3 เดือน ถ้าไม่ปรากฏว่าผู้นั้นได้รับโทษจำคุกมาก่อน หรือปรากฏว่าได้รับโทษจำคุกมาก่อน แต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ ศาลจะพิพากษาให้ลงโทษกักขังไม่เกิน3 เดือน แทนโทษจำคุกนั้นก็ได้ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ